ไปหลวงพ่อเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจ้าสัวทองทรัพย์โต พุทธัสสะบูชาธัมมัสสะบูชาสังฆัสสะบูชาปฏิปฏิบูชาภวันตุเมอุกาสะอุกาสะเอหิกุมา เอหิกุมาโลเอหิมามะมามัง เข้าฝัน พ่อหน่อยนะลูก อ้อยเข้าซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะลูกนะ ต้องการอะไรก็ไปบอกด้วยนะลูกนะ